สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
แต่ประเด็นคุณชนรัศมีนั้น เป็น หนึ่งประเด็นที่ผมอยากพูดในเรื่องภาพรวมของลุงป้อม และคนที่ใกล้ชิดลุงป้อม ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยอยู่ในอำนาจมาเก้าปี เก้าปีที่ผ่านมานี้ เรียกฝนได้ฝนเรียกลมได้ลมเรียกเมฆได้เมฆ ไม่มีองคาพยพไหนในสังคมไทยที่ คนใกล้ชิดของลุงป้อมนั้นเอื้อมไปแล้ว เมื่อใช้บารมีลุงป้อมแล้วก็จะได้ดัง สิ่งที่ตัวเองปรารถนา แม้กระทั่งคนที่วิ่งเต้น ขอสัมปทานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรือดำน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยที่ลงทุนลุงป้อมโทรศัพท์ไปหารัฐมนตรีในขณะนั้นเพื่อของานให้กับคนที่มาวิ่งเต้นกับลุงป้อม ปัญหาใหญ่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นคือเป็นปัญหาที่ตัวเองอยากจะช่วยคน ใครใกล้ชิดสนิทสนมขออะไรมาก็ช่วยให้หมด โดยไม่ดูตาม้าตาเรือ เพราะฉะนั้นคนที่ล้อมตัวพลเอกประวิตรนั้น ล้วนแล้วแต่มีปัญหาทั้งสิ้น ไม่จะมีไม่มีปัญหาทางการการเมืองก็มีปัญหาในเรื่องของ การงาน หรือมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ สุรเชษฐ์หักพาลนั้นยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ก็เพราะว่าใช้บารมีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เลื่อนตำแหน่งจากตำแหน่งตำรวจ ตำแหน่งไม่เยอะไม่ใหญ่ ขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ด้วยบารมีของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณส่วนวีรกรรมที่สุรเชษฐ์หักพานทำไว้นั้น ผมไม่ต้องพูดท่านผู้ชมคงพอจะรับทราบข่าวอยู่แล้ว นะ หรือคนอย่างฟิล์มรัฐภูมิหรือคนอย่างสามารถ คนที่ล้อมตัวพลเอกประวิตรนั้น ล้วนแล้วแต่สร้างความเสียหายให้กับพลเอกประวิตรทั้งสิ้น <coughs> จากความที่ตัวเองใจดีกับคนพวกนี้ นะฮะ ผมอยากเห็นพลเอกประวิตร ลงจากเวทีสักที เชื่อผมสิ นี่ผมพูดด้วยความเคารพนะ ผมพูดด้วยความเคารพและผมพูดด้วยความหวังดี ท่านอายุมากกว่าผมสองปีปีนี้ท่านก็จะจะแปดสิบละ ปีนี้เจ็ดผมเจ็ดสิบเจ็ดย่างเจ็ดสิบแปดท่านก็กำลังจะย่างแปดสิบ ท่านอย่าเลยครับ อย่าไปฝันเฟื่องเมืองแมนว่าตัวเองจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีตามคำเชียร์ ของคนใกล้ชิดท่าน เพื่อที่จะหลอกเอาเงินท่านไป ท่านผู้ชมจำได้ว่าสมัยที่นายสามารถขึ้นหม้อกับพลเอกประวิตร เอาเงินพลเอกประวิตรไปตั้งกี่ร้อยล้านเพื่ออ้างว่าเอาไปซื้อสสเข้ามาอยู่ในค่ายตัวเอง เพื่อที่เวลาหักหลังพรรคเพื่อไทยก็จะได้มีสสจำนวนมากเข้ามาหนุนพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นความฝันครั้งสุดท้ายในชีวิต แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ความขัดแย้งระหว่างทักษิณชินวัตรและพลเอกประวิตรก็เลยมีความรุนแรงเกิดขึ้นมาอย่างสูง ทักษิณก็เลยแก้เผ็ดด้วยการเมื่อตั้งครม.ยุคอุ๊งอิ๊ง ไม่ยอมตั้งน้องชายของพลเอกประวิตรคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณให้กลับมาดำรงตำแหน่งเก่า คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติพลตำรวจเอกพัชรวาทกำลังมีความสุข กับลูกสาวในการบริหารกระทรวงนั้น อย่างสุดลิ่มทิ่มประตู และการที่จะไม่ได้ตำแหน่งนี้ก็เลยพลอย ทำให้พรรคพลังประชารัฐแตกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วย กับวิธีการทำงานของพลเอกประวิตร ก็รวบรวมสมัครพรรคพวกในพลังประชารัฐแล้วมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ส่วนนี้นำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และในที่สุดแล้ว พรรคเพื่อไทย ก็ตัดสินใจเลือกกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าให้เข้ามาร่วมรัฐบาล จัดสรรตำแหน่งแห่งที่ให้ ส่วนสสที่เหลือของพลเอกประวิตรนั้น ก็ต้องกินแห้วไป แล้วก็พยายามหาช่องโหว่ช่องทางที่จะล้ม รัฐบาลชุดอุ๊งอิ๊งให้ได้โดยที่หัวหอกที่เดินเรื่องนี้คือคุณไพบูลย์นิติตะวัน แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จสักที เผอิญเผอิญพลเอกประวิตรนั้นมีคนล้อมรอบตัวเองที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อกี้นี้ สร้างวีรกรรมสร้างเรื่องสร้างราวให้มากมายวันนี้ พลเอกประวิตรไม่มีความสุขหรอกครับ อายุท่านก็มากแล้ว วันวานที่หวานชื่นของการมีอำนาจของพี่น้องสามปอนะฮะมันจบไปแล้วท่านต้องยอมรับความจริง ท่านอย่าดิ้นรนต่อไปเลย ท่านถอยไปเถอะ บรรดาคนที่ใกล้ชิดท่านแต่ไม่ค่อยมีผลประโยชน์อะไร ก็ยังรักท่านอยู่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี แต่ไอ้คนที่มีผลประโยชน์ป่านี้ก็เข้าสังเตเป็นแถวไม่ว่าจะเป็นสามารถฟิล์มรัฐภูมิก็จะเร็วๆนี้ นะฮะสุรเชษฐ์หักพานก็โดนคดีอยู่แล้วอยู่ในเรื่องอยู่ในปปช.ออกจากราชการ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัด ว่าบารมีท่านไม่มีเหลือแล้ว ท่านอย่าไปคิดอะไรมาก ท่านต้องถอยออกมาลาออกมาเถอะครับ อย่าไปฝันหวานอะไรกับเรื่องนี้เลย อำนาจ ที่ท่านต้องการตำแหน่งที่ท่านอยากได้ เชื่อผมสิ ไม่มีทางได้หรอกครับ แล้วท่านอยู่ต่อไป ท่านจะมีแต่ความบอบช้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วผมในฐานะที่เป็นคนมองการเมือง อยู่วงนอก ผมไม่ได้เครียดแค้นอะไรท่านหรอก ผมคิดว่าคนอายุจะแปดสิบแล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยดี ถึงเวลาถอยได้หรือยัง ท่านเดินเหินก็ลำบาก ไม่เหมือนผมผมบอกท่านสองปีแต่ผมยังเดินกระฉับกระเฉงอยู่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ท่านคงไม่เชื่อผมนะครับแต่ ผมคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดของท่านท่านไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่วันข้างหน้าท่านจะช้ำใจมากกว่านี้อีกเยอะ เพราะหมดอย่างคนอย่างสามารถหมดจะฟิล์มรัฐภูมิก็จะมีคน หลายคน จะหน้าใหม่หน้าเก่าเริ่มเข้าไปห้อมล้อมท่านเหมือนเดิม ไปเสกสรรปั้นแต่ง ให้ท่านได้เพ้อฝันต่อไป ในความฝันที่ ไม่มีวันสู่จุดที่สูงสุดได้เลยแม้แต่นิดเดียว สวยมากที่สุดท่านลาออกเถอะ ท่านลาออกแล้วท่านย้ายบ้านออกไปอยู่ที่บ้านของท่านที่ลาดพร้าว อย่าไปอยู่มันเลยไอ้ มูลนิธิป่ารอยต่อที่อยู่ในราบสิบเอ็ด ราบหนึ่ง อย่าไปอยู่เลยครับ ทำตัวเป็นคนแก่ที่มีผลอดีตอดีตท่านเป็นคนที่มีตำแหน่งแห่งที่มีผลงานท่านเป็นถึงผู้บัญชาการทหารบกท่านได้ทำอะไรไปเยอะ ท่านก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าสสที่ท่านคุมอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ทุกคนพร้อมจะไปกันหมดทุกคน ทุกคนอ่านขาดเลยว่าท่านเป็นอะไรต่อไปไม่ได้แล้ว แล้วทุกวันนี้ชื่อเสียงท่านเนี่ยตกต่ำมากก็เพราะว่าคนที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อกี้เนี่ย เป็นสาเหตุทำให้ท่านต้องตกต่ำแล้วยังมีอีกนะ แต่ผมขี้เกียจจะเอ่ยชื่อ ขี้เกียจจะเอ่ยชื่อ คนนี้เอาประโยชน์จากความใจดีของท่าน ท่านเป็นคนใจดีแต่ท่านไม่สนใจว่าอะไรเป็นอะไร มาให้ช่วยก็จะช่วย นี่คือนิสัยนักเลง แต่เป็นนักเลงแบบนี้ใช้ไม่ได้ เพราะมันมาให้ช่วยแต่ละเรื่องนี้ วรนุชทั้งนั้นเลย ท่านไม่เชื่อผมไม่เป็นไร แต่สักวันหนึ่งถึงเวลานั้นแล้ว ท่านจะบอกว่าส่วนที่มันพูดถูกเว้ย วันนี้ ท่านเพียงแต่ลำบากในการเดินหน้าทางการเมือง แต่ยังไม่พิการทางการเมือง แต่ถ้าวันข้างหน้า ท่านเลิกใฝ่ฝันเลยว่าท่านจะโค่นทักษิณได้ ท่านโค่นเขาไม่ได้หรอก ทักษิณจะต้องรับกรรมของเขาเองจากการที่เขาทำกับชาติบ้านเมือง ท่านกลับบ้านท่านพักผ่อนเถอะ ท่านไปเยี่ยมเยียนเพื่อนเก่าๆคนเก่าๆ ที่เขายังซาบซึ้งกับตัวท่านอยู่ แล้วก็สลายไปเลย ลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ส่วนสสที่เหลือจะไปอยู่พรรคไหนก็ปล่อยเขาไปเพราะว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้จริงใจอะไรกับท่านเลยแม้แต่นิดเดียว ต้องการเงินเดือนท่านจ่ายเขาทุกเดือน ดูอย่างนายสามารถสิ เอาเงินท่านเป็นร้อย ว่าจะมีสสเพื่อไทยมาปรากฏว่ามีมาสักคน เงินเข้ากระเป๋ามันเองหมด แล้ววันนี้ก็นอนอยู่ในคุก ลาออกนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเชื่อผม